บ้านนางวิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขานั้นเกิดอยู่ที่เมือง แคว้นมคธครับ ซึ่งห่างจากไป แคว้นโกศลก็ เจ็ดแปดร้อยกิโลครับ แต่ว่า คุณตาท่านเมณฑกเศรษฐีให้ไป ฟังธรรมไปดูแล แล้วก็ได้ไป ฟังธรรมได้สำเร็จโสดาบัน จากนั้น ก็จึงได้พอโตขึ้นมาก็ได้ คุณพ่อได้อาสาพระเจ้าเสนทิโกศลนั้นไป สร้างเมืองใหม่หรือว่าเมืองอโยธยา หรือว่าเมืองสาเกตอยู่แม่น้ำติดแม่น้ำสารภู แล้วก็ ต่อมาก็ได้แต่งงานแล้วก็ได้ อยู่ที่บ้านนี้นะครับ แล้วก็นางวิสาขาเป็นมหาอุบาสิกาผู้เป็นต้นฉบับ ของการถวายผ้ากฐิน ถวายผ้าอาบน้ำฝนนะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้สร้าง วัดบุพาราม ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านนางวิสาขาประมาณหนึ่งกิโล วัดบุพารามนั้นก็เป็นอีกวัดหนึ่ง แต่ว่าส่วนมากก็ ก็ไม่ค่อยมีคณะทัวร์ไปเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าใครอยากศึกษาก็ไปดูได้ ก็ยังมีเสาปาริกอักษร เสาอโศกปักไว้ แต่ก็มันไม่สมบูรณ์ครับ ก็หักพังลงมาตามกาลตามเวลา แต่สิ่งสำคัญนางวิสาขานั้นเป็นต้นฉบับของการดูแลพระเจ้าประสงค์ มี ในทำหน้าที่ของมหาอุบาสิกา แล้วก็ได้ ถวายอาหารเช้า แล้วก็ ตอนเย็นก็ได้ นำน้ำปานะไปถวายพระพุทธเจ้า ถวายต่อพระเจ้าประสงค์ แล้วก็ได้ไปฟังธรรม ฉะนั้นก็ถือว่า เป็นผู้ที่ ดูแลพระพุทธศาสนา แล้วก็นางก็ยังได้สร้างโลหะปราสาท ในโลกนี้ก็มีอยู่ สามที่นะครับ คืออยู่ที่วัดบุพารามที่ประเทศอินเดีย ทุกวันนี้ก็ ไม่มีร่องรอยตัวนั้นนะครับ แล้วก็ แต่ว่าก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเขาก็เขียนไว้ว่าว่าสร้างโลหะปราสาท แล้วก็ อยู่ที่เมืองอนันทปุระที่ประเทศศรีลังกา อันที่สามก็คืออยู่ที่วัดราชลดาประเทศไทยครับ ทุกวันนี้เขาก็ทำได้สวยงามครับ ดูแลปิดทอง ใครมีโอกาสได้ไปที่กรุงเทพก็ไปที่วัดราชลดา โลหะปราสาทที่สวยงาม แล้วก็ตามประวัตินั้นก็ได้มีพระบรมสารีริกธาตุ ครับ เป็นของแท้ว่างั้นนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ เราก็จะได้เข้าใจ และได้ปฏิบัติ ต่อพระศาสนา เหมือนมหาอุบาสิกาผู้ทำหน้าที่ ของตัวเองให้สมบูรณ์ นางวิสาขาก็มีความงามเรียกว่าปัญจโลหนะ ปัญจกัลยาณี มีความงามมีมีในตางามมีฟันงามมีผิวงาม มีผมงามแล้วก็มีวัยงาม ฉะนั้นความงามของนางวิสาขาเนี่ยก็เรียกว่า ปัญจกัลยาณี ฉะนั้นใครมีมีความงาม ก็ ต้องทำบุญ